สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด อันนี้เลขลับเฉพาะสายทหารนะคะ ทุกคนงวดที่แล้วให้แบบนี้มานะ ลับเฉพาะสายทหารนะ ลับเฉพาะสายทหาร สายทหาร เลขท่าน อ่า จำแบบนี้เอาไว้นะทุกคน เลขท่าน งวดที่แล้วมันออกตรงนี้เลยเนี่ย นะ เด่นบน งวดที่แล้วมันออกตัวนี้เลยนะ สามตัวมี สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า สองตัวมี หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ล่าง ล่างก็มี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็มีแนวทางของ สายด่วน ขบวนใหญ่นะ มันมีเพิ่มมานะ สายด่วน ขบวนใหญ่ เมื่อที่แล้วเข้า เข้าเก้าสามนะ มีสามตัวก็มี หกศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์หก สามหก เก้าเจ็ด ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว แอดจะอธิบายว่า มันมาใบเดียวกันแต่ว่ามันมาคนละส่วน อันนี้ก็ สายด่วนขบวนใหญ่นะ อันนี้ก็รับเฉพาะสายทหารอันนี้นะ นี่ เด่นบน อันนี้เด่นล่าง สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ล่าง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็สายด่วนขบวนใหญ่ อ่า เลขนี้ นี่ มันอันเดียวกันเลย แล้วก็ไม่เข้าใจ แต่คราวที่แล้วมันเข้าตัวนี้นะ เดี๋ยวแอดให้ดูอีกทีนึง นี่มันเข้าตรงนี้ งวดนี้จะมาไหม แล้วก็ของใครดี มันอันนี้ตามต่อเลย มาทางเดียวกันเนาะ เหมือนเลขลงเลขล็อกอะไรอย่างนี้นะ อันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาล สำนักงานสลาก มันจะเขียนยังไงดีวะ สลาก กินแบ่ง ให้เม็ดเดียวเลย เจ็ดแปดห้า เจ็ด แปดห้า เจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดห้า อ่ะ จริงๆเขาให้มาเม็ดเดียวแต่แอดก็ขยายเอา เผื่อชอบ สำนักงานสลากกินแบ่ง เจ็ดแปดห้า มาตามต่อของแอดมิดดีกว่านะ แอดมิดนะ แอดมิด แอดมิด แอดมิดนะคะ นี่ตัวหนังสือเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูงวดที่แล้วเข้าไหมอ๋อ งวดที่แล้วก็เข้านะ แอดมิด มาดูงวดนี้เลย สามตัวตรงโต๊ดแอดมิด สามตัวให้ สองสามศูนย์ สองสี่ศูนย์ สองห้าศูนย์ อันนี้คืออะไรวะหก หกหรือสอง หกหรือสอง สองสองศูนย์แล้วก็ สาม สองเจ็ด สามสี่เจ็ด สามห้าสอง สามหกสอง เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โอเค แอดมิดนะคะ มาดูว่าอ่าคลิปนี้มันชนกันอยู่ที่ตัวไหนเนาะ อืม สามสองศูนย์ อันนี้ไม่มีแปด อืมไม่ชนกันเลยนะ ดูแล้วไม่มีชนกันสักเจ้าไม่ชน งวดที่แล้ว อันนี้เข้า แต่งวดนี้ก็ไม่ชนกันอีก หกศูนย์สามอันนี้ไม่มีอ่ะมันมีแต่สองศูนย์สาม มันไม่มีหก ถ้าจะชนก็ชนที่ศูนย์สามเนี่ยศูนย์สามสามศูนย์ นะคะทุกคนเนี่ย งวดที่แล้วเจ้านี้ถ้าเข้าจริงก็เข้าเนี่ย เก้าห้าเก้าสามห้าสามเก้าอันนี้ก็เข้าห้าเก้าสามเหมือนกัน แต่งวดนี้มันไม่ตรงกันเลยนะมันผิดกันตรงที่หลักร้อยอ่ะ นี่หกอันนี้สอง ว่าจะมาไหมจะมาหกหรือจะมาสองไหมหรือว่ายังไง นะคะแต่ให้สามศูนย์เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะ <coughs> บางทีเข้าสองงวดสามงวดติดกันก็กลับมาหลุดอย่างนี้นะคะหลุดแล้วก็กลับมาเข้าอย่างนี้นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ